สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธธรรมนำปัญญา รายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงาม เพื่อก่อให้เกิดปัญญา แล้วก็นำไปปรับใช้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพนะซึ่งหลายๆคนบอกว่าโอ้โหสันติภาพคำนี้เป็นคำที่หลายๆคนปรารถนาไม่ใช่แค่คนไทยนะดิฉันว่าทั่วโลกนะคะแต่พอย้อนมาดูว่าเอ๊ะสันตินะหรือแม้แต่สันติภาพคืออะไรนะเราอาจจะมองนะใกล้ตัวสันติภาพที่อยู่ในตัวเรานะหรือว่าสันติภาพในใจก็ว่าได้นะภายในของเรานะถ้าหากว่าเราเกิดความรู้สึกนะไม่สบายใจร้อนรนกดดันนะหรือว่าคับแค้นในใจนั่นก็หมายถึงนะเราไม่มีสันติในหัวใจและในขณะเดียวกันนะความรู้สึกขัดแย้งทะเลาะหรือแม้แต่นำไปสู่การแข่งแย่งกันสงครามก็ตามนี่ก็คือในส่วนของสันติภาพภายนอกที่ไม่มีซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันส่งผลมาจากสันติภาพภายในก่อนฉะนั้นวันนี้นะคะที่เราจะพูดคุยกันนั่นเป็นก็เพราะว่าเราทราบกันดีว่าในพระพุทธศาสนานะคะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราถือว่าเป็นผู้นำทางสันติภาพของโลกก็ว่าได้ฉะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน จะเป็นหลักธรรมคำสอนที่ก่อให้เกิดสันติภาพนะคะในคนเรานะคะแล้วก็รวมถึงในสังคมโลกด้วยซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสนทนากันค่ะว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรในการสร้างสันติภาพนะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณนะคะท่านพระเทพประสิทธิมนต์นะคะหรือว่าหลวงพ่อเณรท่านเป็นเจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหารค่ะท่านเจ้าคุณอาจารย์เมตตาเราในวันนี้นะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุจ้ะ
ค่ะอันดับแรกขอเรียนถามนะคะท่านเจ้าคุณอาจารย์นะคะว่าท่านเจ้าคุณคะสันติภาพเนี่ย ในทางธรรมะในทางพระพุทธศาสนาเราควรจะเข้าใจว่าอย่างไรเจ้าคะ
คำว่าสันติภาพก็เป็นที่ศัพท์ง่ายๆเลย
เจ้าค่ะ
สันติ แล้วก็บวกด้วยภาพแล้วสันติภาพ ทำยังไงเราอยู่กันได้เกิดความสันติภาพ ถ้าไม่ถ้าที่ไหนมีสันติภาพที่นั้นก็จะมีสันติสุข ใช่ไหมถ้าที่ไหนปราศจากสันติภาพที่นั้นก็จะไม่มีความสุขแน่นอน ขอย้อนหลังไปเฉพาะครั้งพุทธกาล
เจ้าค่ะ
นะ มีพระภิกษุเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งกัน คือขาดสันติภาพ จนทำให้พระเจ้าเนี่ยทรงเอื่อมละอา จึงเสด็จออกจากที่ชุมนุมของสงฆ์ที่ประทับอยู่ในเมืองเนี่ย ไปอยู่ในป่า
อืม
ก็ได้อาศัยช้างกับลิงเนี่ย
ค่ะ
ได้ดูประถากท่าน นะเราเคยได้เห็นไหมมีช้างถวายน้ำผึ้งมั่งลิงอะไรนะนั่นแหละคือท่านหลีกจากภิกษุที่ ขาดสันติภาพในหมู่คณะ ไปปีกวิเวกอยู่ จนวันหนึ่งก็ไปทูลเสด็จกลับพระองค์ก็ทรงได้ตรัสคุณธรรมให้เกิดสันติภาพ กับบุคคล กับภิกษุนั่น สันติภาพจะเกิดได้ต้องมีคุณธรรมเรียกว่าสารานิยธรรม6ประการ
โอ้โหหกประการเลยนะเจ้าค่ะ
6 ประการเฉพาะ
มีอะไรบ้างเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณคะ
คือ 1เมตตากายกรรม
อ๋อเมตตากายกรรมเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
2เมตตาวจีกรรม
อ่าวจีกรรม
3 เมตตามโนกรรม4ศาสนโภคิยา
เจ้าค่ะ
5ศีลเสีย5ศีล5ศีล สมาศีล และ6ก็ทิฏฐิ ใช่ไหม ศีลสมัยตาทิฏฐิสมัยตาเนี่ย6ประการเนี่ย
เจ้าค่ะ
ถ้ามีกับใครแล้วชุมชนไหนที่ไหนแล้วเนี่ย ที่นั้นจะมีสันติภาพทันที
อื
ถ้าขาด6ประการนี้แล้วจะหาสันติภาพจะหาสันติสุขไม่ได้เลยเจ้าพ่อ
ม พอยกตัวอย่างได้ไหมเจ้าคะท่านเจ้าคุณอย่างข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่งนี่คือมโนกรรมใช่ไหมเจ้าคะ
เมตตา
เมตตาก่อน
เมตตามโนกรรม
เมตตามโนกรรม ยกตัวอย่างในชีวิตเราจะได้เห็นได้เจออย่างไรเจ้าคะ
เอา3อย่างรวมกันเลยก็ได้เมตตามโนกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตากายกรรมก่อนเมตตากายกรรมเมตตามโนกรรมเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม
อ๋อค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือเราแสดงออกของร่างกายเราเนี่ยได้3ทางคือกายวาจาใจ
เจ้าค่ะ
กายวาจาใจที่แสดงต่อสังคมคือกายร่วมกันด้วยเมตตา อันนั้นละจะมีความสุข เช่นอะไรไม่เบียดเบียนเขาด้วยกาย
ค่ะ
นะ ก็เรียกว่าเมตตากายกรรม ไม่เบียดเบียนเขาด้วยทางวาจาเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพเป็นคำพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบนี้
ไม่ไปบูลลี่ว่าใครเหมือนยุคสมัยนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่จะพอเรียกว่าเป็นเมตตาวจีกรรม
เมตตาวจีกรรมเจ้าค่ะ
ข้อที่สามเมตตามโนกรรมคือจิตเราเป็นกุศล อะไรที่จะให้อภัยได้อะไรที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาวได้แล้วก็ปล่อยวางซะ บางทีไปแสวงหาไปหานกปล่อยหาปล่อยนกปล่อยปลากันทั้งวันทั้งเดือนแต่ไม่รู้จักปล่อยวาง
เอาปล่อยปลากันทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่รู้จักปล่อยวาง
มันก็ไม่ได้ผล
พวกว่าปล่อยวางก่อนดีกว่านะไม่ต้องไปปล่อยปลาก็ได้นะ
ก็ ยิ่งได้ไปหาปล่อยนกปล่อยปลาแต่ไม่รู้จักปล่อยวางเพราะฉะนั้นตรงมีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเกิดสันติสุขได้ในข้อ3ข้อ
ท่านเจ้าคุณพูดเห็นภาพเลยนะบางคนไปปล่อยปลานะแต่ยังไม่ปล่อยวางแม่ค้าโกงตาช่างฉันแน่ๆนี่ยังเคยได้ยินอยู่
ยังคิดอยู่เลยใช่ไหม เนี่ย ข้อที่4ศาสนโภคิยาคือมาสิ่งที่เราได้มาแล้วเนี่ยมันจะมากหรือน้อยก็แบ่งปันกัน
ค่ะ
ในศาสนโภคิยา
เจ้าค่ะ
สิ่งที่ได้มาแล้วเนี่ยมาแบ่งปันกันถ้าแบ่งปันกันเนี่ยสังคมอันนั้นคือจะเอื้ออำนวยกัน
ค่ะ
ให้ผู้สูงกว่าเป็นบูชาพระคุณท่าน ให้คนเสมอกันเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้คนที่ต่ำกว่าเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์เรียกว่าศาสนโภคิยา
เจ้าค่ะ สาธารณโภคียา
ข้อที่
เจ้าค่ะ
4ข้อที่5ศีล สมัจตา ศีลสมัจตาหมายว่ามีศีลเสมอกัน ถ้าในสังคมเรามีศีล5เสมอกันมีศีล8เสมอกัน
โอ้ มีความสุขแน่ๆเลยค่ะ
เรียกว่าศีลสมัจตาเนี่ยมีศีลเสมอกัน
ค่ะ
นะมาก็เราก็อยู่กันด้วยไม่ระแวงกัน บ้านก็ไม่ต้องใส่กุญแจแล้วเพราะไม่มีขโมยแล้วเพราะเรามีศีลสมัจตามีศีลเสมอกัน
อ๋อเหมือนที่เขาบอกว่าคู่สามีภรรยาหรือคู่เพื่อนบางครั้งต้อง
ต้องมีศีลสมัญญาตาเทิมเสมอกัน
ศีลเสมอกัน ถึงอยู่กันได้
แล้วก็จะอยู่ก็จะมีความสุข แล้วข้อที่ 5ข้อที่6 สุดท้ายก็ทิฏฐิสมัญญาตา
ก็คือข้อนี้ คืออะไรเจ้าคะ
ต้องมีความเห็น ต้องมีความเห็นถูกต้องตามทำนองคองธรรมด้วยกัน เช่นเห็นอะไร เห็นว่าบิดามารดาเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณ
เจ้าค่ะ
เห็นว่าพุทธเจ้าทรงมีพระคุณ เห็นครูบาอาจารย์ทรงมีพระคุณอย่างนี้เป็นต้นเห็นตรงกัน เห็นจากอะไรเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษเป็นประโยชน์เห็นตรงกันแล้วเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิศีลสมัญญาตามีศีลเสมอกันที่สมัญญาตาต้องมีเสมอกัน
ค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าสามารถมี5มี6ข้อนี้ได้แล้วเรียกว่าสารานิยธรรม มีที่ไหนตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนแล้ว เชื่อได้เลยว่าที่นั่นจะมีสันติภาพจะเกิดสันติสุขได้
แสดงว่าท่านเจ้าคุณคะ สันติภาพภาย
เจ้าบอล
ในใจเราภายในตัวเรา
เจ้าบอล
กับสันติภาพภายนอกซึ่งเกิดขึ้นกับคนทั่วไปหรือในสังคมในบ้านเมืองในสังคมโลกก็ตาม
เจ้าบอล
มันเหมือนหรือแตกต่างประการใดเพิ่มเติมไหมเจ้าคะ
ไม่แตกต่างเจ้าบอล
อ๋อ
มันมาสามเรื่องมโนเจตามโนมายามโนเจตามโนมายาเนี่ยว่า ธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นหัวหน้าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ทุกสิ่งอย่างสำเร็จด้วยใจ
เจ้าค่ะ
นี่สันติภาพจะเกิดสันติสุขได้มันต้องเกิดจากใจเหมือนคำพูดเนี่ยเราจะพูดมาเนี่ยบอกพูดลอยๆพูดไม่ได้นึกพูดไม่ได้คิดไม่นึกไม่คิดมันพูดไม่ได้
อือหือ
มันต้องนึกมันต้องคิดแต่คิดถูกคิดผิดคิดผิดคิดถูกแล้วแต่ต้องคิดก่อนแล้วจะมาพูดเมื่อพูดแล้วจึงค่อยทำแต่สิ่งนี้สั่งมาจากใจ
เจ้าค่ะ อืม
นั้นที่การปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขมันก็เกิดจากใจเราก่อนว่าใจเราเนี่ยต้องการให้เขามีความสุขและไม่เบียดเบียนเขา นะก็โดยการ เจรจาพูดจาพาคุยแล้วก็สุดแต่ก็อย่าให้กระทบกระเทือนจิตใจเขา
เจ้าค่ะ
ก็ถือว่าไม่ทำลายจิตใจเขาก็มันเกิดจากความพูดของเรา
อื
นะ
ม
ที่คำว่าพาล พาลเฉยๆนี่เป็นคนไม่ดี
เจ้าค่ะ
อันธพาลเป็นคนไม่ดีที่มืดที่บอดอันธพาล
โอ้ค่ะ
มืดด้วยบอดด้วย
ค่ะ
นั่นที่พระเจ้าว่าเทพราชพาลานัง ต้องอยู่จะไปอยู่ใกล้คนพาลจะไปอยู่ใกล้คนผิดเพราะคนพาลเป็นคนผิดเนี่ย คนที่ประเภทที่ว่าไปอยู่กับใครใกล้ใครก็เดือดร้อนอ่ะ
เจ้าค่ะสาธุแล้วท่านเจ้าคุณคะอุปสรรคสำคัญ ของการสร้างสันติภาพเนี่ยคืออะไรครับเพื่อพวกเราจะได้ระวังนะเจ้าค่ะ
จากสำคัญก็ ขาดเมตตากายกรรม
อ๋อพวกคนโหดเหี้ยมใจร้ายอย่างเงี้ยต้องระวัง
ขาดเมตตาวจีกรรม ขาดเมตตามโนกรรม เพราะขาดสามอย่างนี้แล้วเห็นแก่ตัวก็ขาด ขาดโภคิยา ได้มาเก็บมาอย่างเดียวไม่แจกไม่จ่ายไม่ใครเลยเก็บมาเจ้าของเน่าของเสีย ได้มาเจ้าของหมดอายุไม่เคยได้แจกจ่ายแล้วก็ไม่เคยไปผูกมิตรกับใคร คือการให้เป็นการผูกมิตรเพราะจิตตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดได้
เจ้าค่ะเรามีวิธีการฝึกง่ายๆยังไงบ้างไหมคะเพื่อที่จะสร้างสันติภาพในใจเราอะค่ะ เริ่มต้นยังไงดีบ้างคะท่านเจ้าคุณ
คือเริ่มต้นเนี่ยต้องถือหลัก5ประการ
เจ้าค่ะ
1มีอะไรให้บอกกัน
มีอะไรให้บอกกัน
2มีอะไรให้ช่วยกัน
มีอะไรให้ช่วยกันนะคะ
3 มีอะไรให้แบ่งกัน
มีอะไรให้แบ่งกัน
4 เจ็บป่วยไปเยี่ยมกัน
เจ็บป่วยไปเยี่ยมกัน
และ5เมื่อถึงแก่ วาระบั้นปลายเสียเมื่อถึงแก่ชีวิตเราก็ร่วมกิจการงานกัน
เจ้าค่ะ ไปส่งเขาเหรอคะพระอาจารย์
ก็ไปร่วมงานศพ เนี่ย5ประการนี้จะพรถือว่าเป็นเหมือนกันเดียวกันนิ้วมือ 5 นิ้วเนี่ยถ้าเราไม่กำเนี่ยมันชอบทำมันไม่จับมันทำอะไรไม่ได้มันแบะเฉยๆถ้าเราจับปุ๊บมันสามารถจะทำอะไรก็ได้ฉันใด
เจ้าค่ะ
คุณธรรมจะกล่าวมา5ประการเดียวกันมีอะไรให้บอกกัน เช่นประสบการณ์ในทางที่ไปเจอมาไม่ดีเราไปถูกเขาหลอกลวงมาอย่างนั้นอย่างนี้เราไปเจอมาแล้วเราก็มาบอกพระพวกปวดพวกเฮ้ยเราไปเจออย่างนี้มันต้องระวังนะใครจะชวนไปเล่นหุ่นใครไปลงไปทำนู่นทำนี่มาหลอกลวงนะ
เจ้าค่ะ
สั่งซื้อของในร้านไม่เคยหลอกมาแล้วนะเราส่งเงินไปไม่ได้ส่งมานะ เราบอกกันนี่เนี่ยเป็นการผูกมิตรนะ
อืม
มีอะไรให้ช่วยกัน
ค่ะ
มีอะไรช่วยกันของหนักก็จะเป็นของเบาของยากก็จะเป็นของง่ายของสูงเป็นของต่ำของไกลของใกล้ๆก็จะเป็นของใกล้ของไกลก็จะเป็นของใกล้เพราะเราช่วยกันยกช่วยกันหามช่วยกันทำนะข้อที่สามมีให้แบ่งกันแบ่งปันกัน
ค่ะ
เขาบอกกล้วยหนึ่งหวีเนี่ยกล้วยอะไรที่อร่อยที่สุด
อืม
กล้วยที่แบ่งกันทาน
อ่า
ถ้าหนึ่งหวีเราทานคนเดียวมันก็อร่อยคนเดียวถ้ากล้วยหนึ่งหวีกล้วยหนึ่งเครือเนี่ยเราแบ่งไป5 คน 10 คนมันก็อร่อยมากขึ้นมากมาก5 คน 10 คนไป
เจ้าค่ะ
อร่อยมากที่สุดก็คือกล้วยที่แบ่งกันทานในข้อที่ 4ข้อที่5เมื่อเจ็บป่วยก็ไปเยี่ยมกัน
อืม ค่ะ
ถามว่าแล้วไม่ใช่หมอจะไปเยี่ยมทำไมก็ไม่ใช่เยี่ยมเราไม่ได้เอายาจริงไปให้เขาแต่เอายาใจไปให้
ยังเป็นกำลังใจ
คนป่วยนั้นต้องการสองยายาจริงกับยาใจ
อย่าจริง
ยาจริงคุณหมอให้เป็นยาน้ำยาเม็ดแล้วแต่คุณหมอให้เลยว่ายาจริง
อ่า เจ้าค่ะ
เราไปเยี่ยมเป็นยาใจให้คนไข้เบิกบานจิตใจเท่ากับเป็นยาใจ
ค่ะ อื
เนี่ย
ม
ก็ไปเยี่ยมเยียมกัน หรือแนะนำที่ไหนมีหมอดีมียาดีก็แนะนำกันไปนี่เป็นต้นในข้อที่4ข้อที่5เมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้วก็ไปร่วมงานศพกัน
ค่ะ
จะสงสัยไปร่วมงานศพนี้เอาไปเยี่ยมกันก็เป็นยังไงกับคนก็ตายไปแล้วจะไปผูกไม่ได้ไม่ได้ผูกไม่กับคนตายผูกไม่กับญาติผู้วายชน
อืม
เพราะญาติผู้วายชนเพราะยิ่งเป็นลูกหลานของผู้วายชนเนี่ยกำลังว้าเหว กำลังเศร้าโศกกำลังเสียใจต้องการขวัญกำลังใจ แล้วการไปเยี่ยมไปร่วมการงานศพเนี่ยเท่ากับไปให้ขวัญกำลังใจกับผู้ที่สูญเสียผู้ที่เขารัก
ค่ะ
อันนี้เป็นคุณธรรมที่จะให้เกิดสันติภาพได้ เกิดความผูกมิตรผูกไมตรีอย่างดีได้เอง
อืม เจ้าค่ะก็ไม่ยากนะถ้าฟังวิธีการอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกพวกคิดว่าพวกเราทุกคนทำได้นะคะหลวงพ่อ
ทำได้จะบอกทำได้
นะคะ ในยุคสมัยนี้เราต้องยอมรับว่าเป็นยุคของทุนนิยมนะคะเรื่องของวัตถุนิยมเนี่ยสำคัญมากหลายๆคนบอกเพราะวัตถุนิยมนี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดการแข่งขันการทางเศรษฐกิจการแย่งชิงกัน
อย่าบ่อย อย่าบ่อย
แล้วก็เป็นอุปสรรคสำหรับสันติภาพด้วยอะค่ะ ส่งผลกระทบกันยังไงคะ
ส่งผลมากเจบอลเพราะฉะนั้น มรดกชิ้นสุดท้าย ที่องค์ท่านปิพระภาคเจ้าจะทรงตรัสไว้ก่อนนิพพานเนี่ย สัพเพสังขาราอปมาเทนะสัมภาเทถะ
เจ้าค่ะ
บอกสังขารเป็นของไม่เที่ยง เกิดในเบื้องต้นแปรปรวนท่ามกลางเกิดความสลายสูญหมดไปในที่สุด อปมาเทนะสัมภาเทถะเธอทั้งหลาย จงจังประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวมให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ท่านไม่ได้มุ่งหมายไปอย่างเดียวให้ทุกคนกอบโกยมาให้แก่ตัวเอง เพราะนั้นจึงมีคำว่า มรณานุสติ
ค่ะ
มรณานุสติว่าให้มีสติระลึกถึงความตายไว้เป็นประจำแต่จะเป็นผู้ ไม่ประมาทเรียกประมาทธรรมธรรมตั้งไม่ประมาทของชีวิตก็คือจะพิจารณาถึงมรณานุสติว่าชีวิตเราเนี่ย จะอยู่สักเท่าไหร่ อายุ50อยู่สักกี่ปี60อยู่ปี เมื่อเราทราบชีวิตเราจะอยู่ไม่นานที่ดิ้นรนทวนฝ่ายที่เกียรติกายร่างกายทั้งปวงเนี่ยเรานำไปไม่ได้เลย
ค่ะ
นำไปได้จริงๆเพียงแค่สองอย่างคือความดีและความชั่ว บุญและบาปเท่านั้นนอกนั้นทรัพย์สินเงินทองจะมีนาเสมือนไร่ควายเสมือนตัวและตัวเสมือนคันสตางค์เสมือนล้านเราก็นำไปไม่ได้ นอกจากความดีและความชั่วที่จะนำไปพระเจ้าคิดได้อย่างนี้แล้ว ทำไมจะมากอบโกยให้มากให้มายให้กายให้กอง แล้วให้มันเหน็ดเหนื่อยร่างกายทำไม
อืม ค่ะ
คนที่ฉลาดเรียกว่าเอาพออยู่พอกินบางภาพเคยนึกนะพ่อนะตื่นเช้ามาไปเห็นลูกเจี๊ยบลูกไก่เอ๊ะมันก็ไม่เดือดร้อนอะไรเช้าก็หากินเสร็จบางทีก็กลับมานอนมันก็ไม่มีเสื้อมีผ้าผมไม่มีสมบัติอะไรมันก็อยู่มันได้แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรมก็อยู่มาอย่างเนี้ย
เจ้าค่ะ ค่ะ
นะแล้วทำอะไรเป็นคนมีสติมีปัญญามีองค์ที่พระเจ้าเป็นศาสนาทำไมไม่จะดูแบบธรรมชาติที่เขาอยู่กันแบบนี้ทุกวันนี้คนอยู่แบบเหนือธรรมชาติ
อืม อืม
มาอยู่เหนือธรรมชาติผิดธรรมชาติเลยก็ทำให้ความ เปลี่ยนแปลงของความนึกคิดเนี่ยมันต่างไปหมดไป
อย่างบางคนนะคะท่านเจ้าคุณคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะบางทีบอกมันจำเป็นค่ะท่านเจ้าคุณต้องหาไว้ให้ลูกไม่อยากให้มันลำบากเหมือนเรา
นั่นแหละจะพรไอ้คำว่าหาให้ลูกนี่แหละเขาก็ให้ทำกันแล้วก็เราไปเพาะให้ลูกผิด
เจ้าค่ะ
เหมือนกับต้นไม้จะพรต้นไม้ให้น้ำพอควรเขาจะแยงรากเขาก็เอง ไอ้จะให้น้ำชุ่มชื่นเนี่ยมันขี้เกียจมันได้น้ำกี่เวลามันพอไปเนี่ยพอโดนลมพายุมันจะพังง่ายมันจะล้มง่ายเพราะรากไม่แข็งแรง
อืม
ในการจะเลี้ยงลูกให้เก่งให้ฉลาดให้แข็งแรงเนี่ยต้องให้เขามีความอดทนให้เขาต้องสัมผัสต่อสิ่งต่างๆแรงกระทบแรงกระแทกเขาจะได้แข็งแรง
ค่ะ
ต่างกันจะพอนะ
โอ้โห งั้นใครที่มีความคิดว่าต้องหาเตรียมกองไว้ให้ลูกต้องมีที่ดินสักคนละแปลงนะลูกรถเดี๋ยวแม่จะซื้อไว้ให้เงินสักคนละก้อนอันนั้นไม่ใช่แล้วนะ
<laughs> ผิดผิด ผิดผิด ผิดผิดต้นไม้พอท่านน้ำมากเนี่ยเขาไม่ไปล่างไม่วิ่งแล้วเพราะว่าเขาถือว่าเขามีน้ำกินตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเขาไม่มีน้ำสมบูรณ์เขาจะต้องพยายามแทงรากเขาลึกที่สุดเพื่อจะไปหาแหล่งน้ำมาเลี้ยงตัวเขาได้ นี่ตรงนึกให้ดีพอ
นี่คือหน้าที่ของพ่อแม่ก็ มีหลักธรรมะในเรื่องของหน้าที่พ่อแม่หน้าที่ลูกอยู่ใช่ไหมเจ้าคะพระอาจารย์
จะพรทีนี้ทุกวันนี้เนี่ยอะไรก็ไม่ได้เคยถามบอกโยมลูกสาวทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรท่านล้างจานก็ไม่สะอาด อ้าวก็โยมไม่สอนมันล้างแล้วจะให้ลูกตอบว่าอ้างว่าลูกล้างจานไม่เอาเลยล้างเองเลย
อย่างนี้ก็ทำจนเหนื่อยนะฮะทำจนแก่เลยนะฮะ
ก็มันล้างจานก็ไม่สะอาดก็สอนมันล้างสะอาดมันไม่สอนมันแล้วอย่างนึกในใจนะเขาบอก
ไม่ได้ดังใจ
เอาตุกแก๊สไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแก๊สมันจะใส่มือลูก อ้าวก็ทำไมบอกให้มันปิดอ่อนๆก่อนค่อยเปิดแล้วก็ค่อยเร่งแล้วเลยไม่แนะนำเขาแล้ว
ค่ะ
ตกลงไม่ลูกทำก็ลูกทำไม่เป็นเคยไปนักศึกษากันเป็นครูนะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
ว่าคุณครูไปหุงข้าวไป เอ๊ะแป๊บเดียวเสร็จแล้วอ้าวทำไมล่ะก็หนูเอาข้าวใส่น้ำใส่เสียบปลั๊กไปเลย ไม่ได้ซาวหรอก
ไว้
ไปอยู่บ้านไม่เคยทำเอาข้าวใส่หม้อแล้วเอาน้ำใส่ก็เสียบปลั๊กเลย
เกิดมันมีมอดนี่แย่เลยนะเดี๋ยวจะนึกว่าเป็นงาดำ <laughs> ไม่ใช่นะคะ
นั่นแหละจะพอคือเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงให้รู้จักหน้าที่การงานว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นได้เกิดมีที่ไหนมีสันติภาพที่นั่นก็จะมีสันติสุข
อืม
หากถ้าจะมีกายกรรมมีกุศลกรรมในส่วนที่ดีเมตตาเมตโตกรรมจิตกรรมเนี่ย
ค่ะ
เบื้องต้นซะก่อน
อือหือ
นะแล้วเราก็จะมีความสุขที่โลภโมโทสะที่นึกเถอะภาพไปมันเยอะจะพอไปงานศพมหาเศรษฐีเศรษฐีเยอะๆเนี่ย บางคนนะจะพอนะ มีที่นะเป็นแสนไร่นะ
เป็นแสนไร่เลยคะ
เป็นแสนไร่จะพอ
แล้วเขาจะทำไหวเหรอคะหลวงพ่อเขาจะใช้ประโยชน์
ก็นอนนิดเดียว
อืมอืมค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
นอนนิดเดียว เราก็คิดดูว่าถ้าเราไปเอาภาระไอ้สิ่งต่างๆมาใส่กับตัวเราเนี่ยทำให้อายุไม่ยืนนะ เพราะว่าประสาทความคิดมันจะไปกวนไปติดอยู่กับไอ้วัตถุอย่างนั้น
มันจะเครียดมาก
เอาจริงไม่จริงไม่รู้ละโบราณท่านว่าก็ฟังเข้ามาทีเขาบอกนกค้างคาวเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ค้างคาวเคยเห็นใช่ไหม
เห็นก็ห้อยหัวลงมาเวลานอน
นั่นล่ะมอง ห้อยหัวนอนเนี่ยเพราะอะไรไหมเขานอนดูพื้นแผ่นดิน เขาดูแผ่นดิน
เพราะว่า
ไอ้เขาเป็นห่วงแผ่นดินเขาเขาเป็นห่วงที่ของเขา
อ๋อ
เขามีที่มากพอตายไปเกิดไปค้างคาว
อ๋อ ก็เลยเฝ้า
ก็นอนนอน
ที่
เอาหัวนอนเฝ้าดูแผ่นดินนั่นน่ะมันเป็นค้างคาว
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นเรามีที่มากพอเราหายตายจากก็ทำบุญกุศลไปจะสร้างพระสร้างเวลาโรงพยาบาลก็ทำบุญกุศลไปเถอะเพราะสิ่งต่างๆจะพร มันก็เป็นของอยู่ในโลกนี้
นี่ให้ดูตัวอย่างท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ของเราสร้างทั้งโรงพยาบาลสร้างทั้งโรงเรียนสร้างทั้งวัด
ได้จะบอลทำไปเถอะ
นะฮะอนุโมทนาสาธุได้เลยนะพวกเรา
ก็เรียกว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่มันก็ของในโลกนี้เราก็เอาออกจากโลกนี้ไปไม่ได้
เจ้าค่ะ ค่ะ
นะทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็เป็นของประจำโลกของเขาเราเพียงแต่มาพวกชั่วคราวพอเดี๋ยววีซ่าเราก็กลับแล้วนะ แต่ละคนเนี่ยมาวีว่าวีซ่ามาคนจะ60 ปี 70 ปี 80 ปีพอละวีซ่าหมดต้องกลับทุกคนจะบ่น
หมดวีซ่าแล้ว
หมดวีซ่าแล้วก็สิ่งที่มีก็เอากลับไปไม่ได้เพราะตอนเรามาก็ไม่แต่ตัวมาวีซ่าหมดก็กลับแต่ตัวไปเอาไปได้สองอย่างที่เราได้กล่าวมาคือบุญและกุศล
อ๋อ
นอกนั้นเอาไปไม่ได้เลยเพราะนั้นเราก็อย่าไป อะไรมันมากมายนักอย่าไปซีเรียสอย่าไปก่อไปกลัวอย่าไปชิงดีชิงเด่นฟวนไฟมากมายจนเกิดทุกข์เกิดโทษต่อร่างกาย
แทนที่จะตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทรัพย์สินหาวัตถุเราต้องหาบุญกุศลสะสมเป็นเสบียงบุญเราด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
เป็นสามวัยเจ็บพรวัยหนึ่งเนี่ยตั้งแต่1 ขวบถึง20เนี่ยวัยปฐมวัยศึกษาเล่าเรียน
เจ้าค่ะ
วัย20ถึง6วัย20ถึง60เนี่ยเป็นวัยเป็นไปปัจจุบันวัยเนี่ยเป็นวัยกลางเนี่ยนะก็เป็นวัยที่ทำมาหากิน
เจ้าค่ะ
60ขึ้นไปเป็นปัจฉิมวัยวัยสุดท้ายของชีวิตต้องทำบุญ
เจ้าค่ะ
อื่นไม่เอาแล้ว นะ60ขึ้นไป60 70 80เนี่ยวัยนี้นะเป็นวัยที่โค้งสุดท้ายของชีวิตเนี่ยต้องทำบุญ
ค่ะ
เพื่อจะเอาไปเสบียงไว้ในการข้างหน้าต่อไป
ฟังอย่างท่านเจ้าคุณอาจารย์พูดแล้วปุ๊กก็เห็นด้วยแต่เราทำไว้ตั้งแต่เด็กก็ดีนะคะเผื่อเราไปไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวนี้
ก็เป็นไปอย่างนั้น
หลวงพ่อเดี๋ยวนี้ฮีทสโตรกก็เยอะนะคะ
<laughs> เดี๋ยวล้มละได้เลย
อยู่ๆก็ไปก็น่ากลัวโอ้แต่นี่คือสิ่งสำคัญในชีวิตคนเราใช่ไหมคะ
แต่ก็ยังไม่ตำหนินะโยมนะเดี๋ยวโยมชมรายการเอ๊ะหลวงพ่อนี่คนเขาขยันขันแข็งทำมากินก็ไม่ว่าแต่ว่าบางทีเราก็มีพอสมควรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแลสุขภาพร่างกายเราบ้าง
อือฮึ
สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตสิ่งที่มีจีมีค่าสุดในชีวิตนั้นก็คือร่างกายของเรา
เจ้าค่ะ
ถ้าเราจะหามามีเงินมีทองมากมายไก่กองถ้าร่างกายเราเจ็บป่วยเป็นมะเร็งมันก็ไม่มีสิทธิ์มีอะไรที่จะกินจะใช้จะเที่ยวจะพุทธานก็ไม่เอื้ออำนวยใดเอามีจะไปใช้กินพอประมาณได้มีประมาณ ดูแลสุขภาพร่างกายเราให้สดชื่นให้แข็งแรง
ค่ะ
อันนั้นแหละถือว่าเราดูแลทรัพย์สมบัติอันมีค่าอย่างยิ่งก็คือสุขภาพร่างกายของชีวิตเราเอง
ไม่ต้องไป ห่วงมากไม่ต้องไปปรารถนา ในสิ่งวัตถุมากเกินไปอย่างนั้นนะคะ
คือไปติดวัตถุมากมันก็ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ย ไม่หลายท่านนะก็เคยที่ผ่านๆมาเนี่ยทุ่มเทการงานไม่เลยไปวาพักผ่อนเลยพออายุว่าสัก50ต้นๆสุดละ ก็เสีย
อืม
พอมาใกล้จะแต่มานึกได้ว่าเงินทองเราได้มาเราต้องจ่ายจากเงินทองสิ่งจากเงินทองเหนือไปก็คือครอบครัว คือลูกและภรรยา เพราะนั้นเราหาพอประมาณเราอยู่ทั้งได้มีทรัพย์สมบัติพอประมาณอยู่กับลูกอยู่ภรรยาด้วยในครอบครัวอบอุ่นดีที่สุดท่าน
ค่ะ นี่คือเป็นการสร้างสันติภาพในตัวเราก่อนในใจเราก่อน
ในตอน เมื่อสันติภาพในตัวเพราะว่าเราไม่โลภเมื่อความไม่โลภเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มีความโกรธไม่มีความหลงเพราะพอความโลภเกิดขึ้นสันติภาพมันเลยน้อยลง
ถ้าเกิดเราเจอใครที่เขามีความอยากมากๆเขาไม่ได้นึกถึงเรื่องของความสงบเรื่องของสันติภาพใดๆแล้วนะคะมีวิธีการโน้มน้าวใจเขาหรือชวนเขายังไง ให้หันมามองสันติภาพ เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ที่จะมองได้ก็คือต้องให้เขารู้จักความลดจากความโลภความโกรธความหลง
ให้เห็น
ในเบื้องต้นให้ลดจากความโลภก่อนเลิกเลยคงไม่ได้ ลดจากความโลภซะก่อนไอ้อยากได้นั่นอยากได้นี้มากจนเกินไปเขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มาจนไม่รู้คนอื่นจะสุขหรือจะทุกข์
ค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถจะโน้มเข้ามาละถึงความโลภได้ลงมาเขาก็จะเบาในสิ่งที่เขาจะทำในสิ่งที่ได้มาทั้งถูกและทั้งผิดนะเมื่อความโลภลดน้อยลง ความโกรธและความหลงก็จะลดลงไปได้ อย่างนี้แต่ว่าถ้าคนเรายังมีความโลภอยู่ มันยาก นะแม้แต่อายุยังมากแล้วก็ยังไปทำในสิ่งผิดๆบางทีดูในสื่อข่าวเนี่ยในข่าวเนี่ยนะ อายุมากมาแล้วไปทำในสิ่งผิดๆเนี่ยแล้วโอกาสที่จะแก้ตัวชีวิตก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุแล้วเนี่ยต้องอยู่ให้เป็นแบบอย่างเป็นแม่บทแม่แบบที่ดีให้แก่ลูกหลานดูว่าการดำรงชีวิตของผู้เป็นปู่ย่าตายายเนี่ยเราดำรงชีวิตมาด้วยความใสสะอาดบริสุทธิ์ประการใด นะละถึงเบาบางถึงความโลภความโกรธและความหลงได้ชีวิตก็จะเกิดสันติสุขสันติสุขเกิดขึ้นแล้วสันติภาพเกิดสันติสุขก็จะเกิดขึ้น ในครอบครัวในตำบลในอำเภอในจังหวัดได้
ค่ะถ้าหากว่าเรายึดมั่นในคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอะนะคะท่านเจ้าคุณคะ เราสามารถเกิดสันติภาพได้โดยง่ายดายอย่างนั้นเลยไหมคะเป็น
ได้ เพราะมีบาลีรับรองไว้ข้อหนึ่งว่านัตติสันติปรังสุขขัง
ค่ะ
นัตติสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขอื่นเกิดจากความสันติไม่มี
ค่ะ
นะนั้นความสันติจะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องรู้จักสงบด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กายวาจาใจเราสงบได้ไม่ไปต่อล้อต่อกรไม่ไปสาวความยืดความใครจิตเราก็สงบรู้จักการให้อภัยรู้จักการให้โอกาสรู้จักการความช่วยเหลือ จิตเราก็สงบก็เกิดสติสันติปรังสุขขัง สุขอื่นเกิดจากความสงบไม่มี
งั้นในทางกลับกันเราคิดง่ายๆเลยว่าอะไรที่ไม่ได้ตรงกับหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือทางที่จะทำให้เราเกิด ความเรียกว่ามีปัญหาไม่มีสันติภาพแน่นอน
ใช่จ้ะ คือเรียกว่าตรงกันข้าม นะถ้ามีเมตตาก็จะเกิดสันติถ้าขาดเมตตาก็ไม่เกิดสันติ นะมันตรงกันข้ามเลยกระทบกันก็เนี้ย
ก็รบกันอยู่นะฮะ ก็ทำร้ายชีวิตกัน
อันเดียวเพราะฉะนั้น คำว่าเมตตานิยบรบาลีรับรองเลยว่าเมตตัญจะสัพพโลกสมิง เมตตัญจะสัพพโลกสมิงเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุงโลก โลกที่อยู่ได้เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยเพราะปืนผาหน้าไม้ได้อยู่เพราะอาวุธไม่อยู่เพราะเรือ
ค่ะ
ดำลงดำน้ำไม่ใช่
ค่ะ
เมตตาเนี่ยเป็นเครื่องค้ำจุงโลกโลกที่อยู่ได้เนี่ยอยู่ด้วยเมตตา
ไม่ได้อยู่ยุทโธปกรณ์ใครเยอะกว่ากัน
ไม่ได้เลยมีเมตตาตัวเดียวพอสามารถให้อยู่โลกเนี่ยค้ำโลกนี้ให้อยู่ได้ด้วยสันติสุข ด้วยเมตตาถือว่าเมตตัญจะสมโกสมิงเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุงโลก
เมตตา
นั่นเองเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย สันติภาพสันติสุขจะเกิดขึ้นได้นั้นท่านต้องตั้งอยู่ในเมตตามโนกรรม เมตตาวจีกรรมเมตตากายกรรมเนี่ยแล้วสันติภาพสันติสุขก็จะเกิดขึ้นได้
เจ้าค่ะนะคะฉะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราชาวพุทธศาสนิกชนทุกคนจะต้องน้อมรับแล้วก็นำไปปฏิบัติหากแม้แต่ไม่ใช่ชาวพุทธก็นำหลักเหล่านี้ไปใช้ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ได้เจ้าพรได้เจ้าพร
นะคะเพราะว่าดิฉันเชื่อมั่นว่าในทุกๆศาสนาก็คงมีสอนเรื่องของความเมตตากรุณานะเจ้าค่ะ
เจ้าพร
เจ้าค่ะเอาละค่ะท้ายสุดนี้ขอพรท่านเจ้าคุณนะให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาด้วยเจ้าค่ะ
ขออำนวยพรท่านทั้งหลาย ที่ได้ชมรายการอยู่นี้ ในน้ำยังมีปลาในน้ำยังมีข้าวใต้ท้องทะเลลึกจะมีการปลูกทุเรียนไม่โชดชวานชั้นใด ให้ศีลสมาธิและปัญญาจนโชติช่วงชัชวาลในจิตใจของท่านทุกท่านทุกคน ตลอดปีและตลอดไปเธอขอเจริญพร
สาธุวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์หรือว่าหลวงพ่อเณรที่เมตตาเราในวันนี้นะเจ้าค่ะ
ได้เจ้าพร เจ้าพร
และก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะเรามาติดตามชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ